สวัสดีตอนเช้ามืดครับผม นึ่งข้าวใส่บาตรฮะวันนี้กะว่าจะทอด จะทอดปลาส้ม ทอดปลาส้มใส่บาตร เมื่อวานนี้ไปเดินตลาดเห็นแล้วน่ากินนี่ก็เลยซื้อมา ทำใส่บาตรครับผม ตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนฮะ เอาแป้งทอดกรอบมาใส่ครับผม เราแป้งทอดกรอบใส่กันปลาส้มมันเละฮะ สักช้อนกว่าพอครับผม รสดีปรุงลงไปฮะ ทำให้มีรสชาตินะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ ที่หนีบไปไหนหมดเลย เอาไปคลุกกับแป้งครับผมคลุกกับแป้งแล้วก็ทอด ปลามันจะได้ไม่ติดกระทะครับผม ทอดไฟอ่อนๆนะฮะจะได้สุกทั่วกันครับผม ได้ห้าชิ้นฮะ เดี๋ยวทอดสุกก่อนครับผม ลงทอดแล้ว เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งฮะ มันจะไม่ติดกระทะครับผมดีหน่อยแต่ถ้าเราทอดเปล่าๆมันจะติดกระทะ ทอดแบบว่า ไม่ใส่แป้งครับจะติดกระทะครับอันนี้ติดอันนี้ไม่ติดกระทะครับผมนะฮะ กลับได้เลยครับผม ปลาส้มก็ต้องทอดอย่างเงี้ยถ้าเราทอดเปล่าๆแล้วไม่ได้ ทอดเปล่าๆแล้วมันจะติดกระทะ บางคนก็ทอดกับไข่ แต่ถ้าทอดกับไข่แล้วส่วนมากไข่จะสุกก่อนปลาครับผม เราต้องทอดด้วยแป้งนะฮะดีหน่อย เดี๋ยวรอปลาสุกก่อนนะครับผม ข้าวเหนียวสุกนะฮะ กลับด้านก่อน เริ่มเหลืองแล้วฮะเริ่มเหลืองแล้ว ใกล้สุกแล้วครับผม เดี๋ยวก็จะสุกแล้วฮะ แป๊บนึง สุกแล้วครับสุกแล้วเราก็เอาขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเอา กากกระเทียมออกก่อนครับ พวกกากกระเทียมฮะ <laughs> เหลืองต้อยและกากกระเทียม คลุกกับข้าวอร่อยครับพวกนี้ อีกสองชิ้นครับทอดให้หมดเลยฮะ นี่ครับเดี๋ยวเอาใส่บาตร ร้อน สองชิ้นนะเราเก็บ <coughs> สองชิ้นเราเก็บไว้กินเองฮะ เราใส่บาตรสองชิ้น นะครับ กับข้าวใส่บาตร เดี๋ยวไปเอาข้าว ใส่กระติบกันครับ สว่างพอดีครับผมปลาสางนะ เดี๋ยวพระก็จะมาแล้ว วันนี้กับข้าวมีแล้วครับผม มีทอดปลาส้ม แค่นี้ฮะพอแล้ว <laughs> ในบาตรตอนเช้าครับผม อากาศกลับมาเย็นแล้วฮะ ฝนตกวันนั้นอากาศกลับมาเย็นเลยครับผม พาให้หนาวอีกแล้ว เนี่ยเด็กจะปรับตัวไม่ทันก็อย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับผม เดี๋ยวกลางวันก็ร้อน กลางคืนก็หนาว อากาศมันกลับไปกลับมา ทำให้เด็กไม่สบายครับ โอเค เตรียมไว้สักสองปั้นฮะเดี๋ยวพระเข้ามา กับข้าวเสร็จแล้วข้าวเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวมาใส่บาตรตอนเช้าด้วยกันนะครับผม งั้นแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ <laughs> ฟ้าสางพอดี